เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่จำเป็นต้องมีการอพยพกันเกิดขึ้น สิ่งแรกที่พวกเราทุกคนต้องมีเลยนั่นก็คือการตั้งสติ และเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ และยิ่งถ้าเรามีสัตว์เลี้ยง พี่หมอจะชวนทุกคนมาทำความรู้จัก และเตรียมอุปกรณ์พื้นฐานหรือที่เรียกว่า emergencykit สำหรับสัตว์เลี้ยง เพื่อพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นจริง emergencykit ควรถูกจัดอยู่ในกระเป๋าที่พร้อมนำออกมาใช้ได้ตลอดเวลา โดยภายใน emergencykit จะต้องประกอบไปด้วย อาหารและน้ำดื่มที่เพียงพออย่างน้อย สามถึงเจ็ด วัน สอง อุปกรณ์ของเล่นของใช้หรือผ้าห่มที่มีกลิ่นคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นของสัตว์เลี้ยงเองหรือของเจ้าของ เพื่อช่วยให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย สาม เอกสารสุขภาพสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสมุดวัคซีนหรือประวัติการรักษา รวมถึงยาประจำตัวที่สัตว์เลี้ยงจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องเตรียมให้พร้อมไว้อย่างเพียงพอ สี่ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์วัดไข้ สายรัดปาก กรณีต้องปฐมพยาบาลสุนัขที่อาจเกิดการบาดเจ็บ ไซลิง น้ำเกลือ น้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆ ก็ควรมีการเตรียมสำรองไว้เผื่อได้นำไปใช้จริง สุดท้ายเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์จริงที่ต้องได้อพยพสัตว์เลี้ยง ต้องตรวจเช็คให้ดีๆว่าเด็กๆทุกตัว ได้ใส่ปลอกคอพร้อมป้ายชื่อที่มีเบอร์โทรเจ้าของเรียบร้อย และใส่สายจูงให้กับสัตว์เลี้ยงทุกตัวเพื่อง่ายในการควบคุม แต่ถ้าไม่มั่นใจว่าเราจะควบคุมเด็กๆได้หรือไม่ แนะนำให้นำเด็กๆไว้ในกระเป๋า หรือกรงไว้สำหรับเคลื่อนย้ายสัตว์ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กๆได้มากยิ่งขึ้น